วันนี้เรามาที่ซอยรามคำแหง 140 นะครับ ก็มาบุกฐานทัพของ RNG Sport เลย ได้ข่าวว่ามีลดราคานะครับ สินค้าที่ทาง RNG Sport เขานำเข้ามานะ วันนี้ก็เลยแวะมาดูเลยว่า ฐานทัพเขาอยู่ตรงไหน โอ้นี่ไงเห็นป้ายแล้ว <laughs> นี่อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น อ๋อ นี่เจอสักทีอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่า จะมีสินค้าอะไรน่าสนใจบ้าง นี่อยู่ตรงนี้นี่เอง ฐานทัพของ RNG Sport เข้าไปยังไงวะเนี่ย เขาบอกให้ผลักเลยเหรอ ผลักไปเลย เข้าไปเลยครับ อ๋ออันนี้มันผลักได้ แวบ สวัสดีครับ <laughs> มาแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ อันนี้เราเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ นี่คือฐานทัพของ RNG Sport
นี่คลังใหญ่ครับ
ใช่ไหมเป็นคลังใหญ่นะ
ของแท้
นี่วันนี้วันแรกด้วย ลดราคา
วันแรกแต่ของจะหมดแล้วนะ
จริงดิ
จริง
โอ้เนี่ยทำไมผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ย
พวกสินค้าราคาพิเศษอะพี่อย่างไอ้พวกรองเท้า
นะ
demo ที่เราไปเปิดไว้ทำกิจกรรมเงี้ยใช้ไม่ถึง50โล จากประมาณ50กว่าคู่เหลือแค่นั้นนะ
จริงดิ
เหลือแค่
เนี่ยเหรอ อ๋อไอ้ข้างหน้านี่คือ demo
ใช่เหลือแค่นั้นแหละ
<laughs> อย่างไวมาก
ไวมากราคาดีอะพี่
นะราคาดีนะวันนี้พูดง่ายก็คือลดทั้งร้าน
เอามาลดทั้งหมดพวกสินค้าที่อยู่ในคลังมีเยอะมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าขายช้าเราเอามาลดหมดไม่ซื้อไม่ได้อะจะเดินกลับบ้านเห็นราคาแล้วเสียดายก็ต้องกลับมาซื้ออะไรอย่างเงี้ย
มัน แม้นมันหมดไวใช่ไหมแน่นอน
หมดไวพี่หมดไวแน่นอน
นะเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปดูกันครับว่ามีอะไรเหลือบ้างนี่เริ่มต้นจากไหนดีเอ่ย
เอาเริ่มจากเข้าร้านมาเลยไหมเป้ของ UD Halo ราคาปกติ
เป็นเป้
5,790 มั้ง
เหลือ
5,700 เอางี้ 5,700
5,700เหลือ
1,800
1,800ทั้งหมดเลยทุกรุ่นเลย
1,800 เลย
โอ้โห
รุ่นสีดำเนี่ย 1,800 เอาไปเลย
โอ้โห
เมื่อเช้าเอาลงมาแขวนไว้เนี่ยเติมไป3รอบ
เติมไป3รอบหมดทุกรอบ
หมดทุกรอบ
<laughs> โอ้ราคาดีราคาดี
อ่ะ ต่อมาจะเป็น signature รุ่น 5.0 ครับ 5.0 ไอ้พวกสีฟ้าๆอย่างเงี้ยนะ
570เป็นแบบนี้
ลด 50%
ลด 50%
50% จากป้ายก็จะเหลือ 2,000 กว่าๆ ประมาณนั้น ส่วนเสื้อผ้าของ UD ที่เป็นเสื้อเบาๆแบบนี้ไว้วิ่งเทรลกางเกงไว้วิ่งเทรลทั้งผู้ชายผู้หญิงลด
เสื้อผ้า
70% หมดไหม
โหดมากดูนะตรงนี้อันนี้เขาเติมนะ3รอบ นะทุกอย่าง 50% เสื้อผ้า
เติมยังไงก็หมด
70%
70%
โอ้โห
แล้วก็
ไม่น่าจะเหลือทัน <laughs> วันอาทิตย์ใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องดูก่อนพรุ่งนี้วันศุกร์กับวันเสาร์
แปลก ผมแปลกใจเหมือนกันวันนี้ตั้งแต่9 โมงตั้งแต่เปิดออฟฟิศอะ
คนมารอเลย
คนมาแล้ว
อืมใช่
ผมแบบเอาจริงเหรอพี่
ใช่เห็นในเพจไงก็เลยวันนี้เลยต้องมา
แล้วรองเท้าที่เป็นรองเท้า
นะ
sample รองเท้า sample ก็คือรองเท้าที่เขาส่งมาให้เราดูก่อนที่เราจะสั่งซื้อ
อ่า อืม
จะมีแค่ไซส์ 10.5 ผู้ชาย 8.5 ผู้หญิง
อืม
เกือบหมดแล้ว
หมดแล้ว
อยู่ตรงนู้นเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู
<laughs> โอ้โหสุดๆนี่
อันนี้ CP ครับลด 60%
CEP
เสื้อผ้า CP ลด 60%
นะฮะ ลด 60% นะครับ
เนื้อผ้าคือแบบพรีเมียมสุดๆจากเยอรมัน
ก็ นี่ก็เหลือแค่นี้แล้วโอ้โห สุดจริงนะฮะ นี่ขนาดเรามาเราเหลืออีก1 ชั่วโมงนะ เหลืออีก1 ชั่วโมงนะเดี๋ยวจะปิด
นี่ก็คุยแล้วเหมือนกันว่าพรุ่งนี้ขายเลย
<laughs> ขายดีเกินนะเอาแบบนี้ใครมาก่อนก็ได้ก่อนแค่นั้นเองนะเราก็เลยรีบมานะวันนี้เราเพื่อนๆอาจจะได้ดูคลิปวันศุกร์นะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่าจะเหลือให้เพื่อนๆหรือเปล่านะ
อ่ะ มาก่อนได้ก่อนมาก่อนได้ก่อน เสาร์อาทิตย์
มาดูข้างบนจูโบ้ครับนี่ แว่นตา
ตัวโชว์ครับ
ตัวโชว์
ลด 50% เหลือแค่นี้แหละ
จริงดิ เหลือแค่นี้ลด 50% จากราคาเต็มเท่าไหร่เนี่ย
จากราคาเต็มอย่างรุ่นนี้น่าจะอยู่ที่ 7,000 หน่อยๆ
อย่างรุ่นนี้ 7,000
อันนี้ 7,000 ถ้วน
7,000 ถ้วน
ก็ลด 50% เหลือ 3,500
3,500 โอ้ยสบายใจ
อย่างอันนี้ 3,800 ก็เหลือพันเท่าไหร่ 1,900
1,900 โอ้
ผม
แต่มีแค่นี้
มีแค่นี้แหละครับ
นะมีแค่ตัวโชว์หมดแล้วหมดเลย
ตอนแรกมันมีเต็ม
มันมีเต็มเมื่อเช้าใช่ไหม
ใช่เมื่อเช้านี้เต็ม
<laughs> ตายแล้ว
เมื่อเช้ามีเต็มอยู่
อยู่ไม่ถึงวันเสาร์แน่เลยนะฮะ
แล้วก็มาตรงนี้ต่อแล้วกัน
อ่า อ่า
ตรงนี้คือรองเท้าที่เราเอามาลดราคาเหลือ 1,800 เฉพาะ 4 วันนี้
เฉพาะรุ่นนี้
ก็จะมีรองเท้าเทรลอย่างเช่น Lone Peak 6
นี่ Lone Peak 6
Olympus 4
นี
เหลือ 1,800
่ โอ้โห 1,800
รถถังฝั่งเทรล
โอ้โหยังใช้ได้อยู่นะถ้าพูดถึงคุณภาพนะยังดีอยู่
โอ้ยยังดีอยู่ยังดีอยู่ อันนี้คือ Provision
Provision 6
6 สวยนะ
สวยสวย
ผู้ชาย
นี่ของผู้ชาย
เนี่ยผู้ชายผู้หญิงมีหมดเลย
เท้าแบนเท้าล้มนะใส่ได้เลยคู่นี้
ใช่ และน้ำหนักเบาเอารถครับเป็นกึ่งทนเอ้ยกึ่งเทรลกึ่งถน้น
โอ โห
ผู้หญิงมีสีนี้ด้วย น่ารักดี
มีสีนี้ด้วย
ใช่ใช่
นี่ริเวร่า
นี่เวลา 2
นะฮะ นี่ ก็คือกองนี้ 1,800 ทั้งหมด
กองนี้1,800หมดเลย ต้องบอกว่าที่พี่ตังเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันสูงต่ำไม่เท่ากันก็อย่างที่บอกครับมัน
มันหมดไปใช่ไหม
ใช่
ก็คือมันก็มีไซส์บางไซส์ที่เป็นไซส์ยอดนิยมเขาก็หยิบไป
คือต้ องบอกว่าไซส์มันยังมีครบนะแต่ว่าเราไม่มีเวลาเติม
พร้อมกัน มันยังมีครบ อ๋อ
ทั้งวันเลยไม่มีเวลาเติม
ก็เอาประมาณนี้เดี๋ยวถ้าขาดไซส์ไหนก็เรียกได้
ประมาณนี้ ใช่ใช่ เรียกได้เรียกได้เรียก
อ่า
แล้วก็ไฮไลท์ที่เมื่อเช้าคนมาลุมกัน
มา
ก็จะมี2ส่วน อันนี้จะเป็นกลุ่มรองเท้าที่มี defect ก็คือแบบว่าเราเปิดมามันมีตำหนินิดๆหน่อยๆแล้วเราก็ไม่ได้ขายให้ลูกค้าเช่นตัวเนี้ย
อ๋อนะฮะ
มันก็จะมีรอยเลอะนิดหน่อย
อันนี้ อันนี้มันมีนิดนึง
มีรอยเลอะไอ้พวกอย่างเงี้ยมันขายแล้วแบบลูกค้าเขาแบบมันมีรอยเลอะไม่เอาเราก็เลยไม่ขายเลยจากป้ายเงี้ยเราลดเหลือ
อืม อ่า
2,375 บาท
อ๋อเหลือ2,300
แต่ละคู่ราคาไม่เท่ากัน
ก็เดี๋ยวต้องมาดูราคากันเอาเองนะนี่
ต้องดูราคากันอย่างเวียสอง
อืม
ใหม่เอี่ยม
นี่
มีรอยเลอะตรงนี้
นิดหน่อยคาบกาวนิดเดียว
ใช่เอามาลดเหลือ
เหลือ
4,100
4,100ใครที่ไม่ได้คิดมากนะหยิบไปได้เลยตอนนี้
คือใส่เดี๋ยวก็เลอะ
ไม่ต้องซื้อราคาเต็ม
แล้วก็ตรงนี้เป็นรองเท้า sample ครับที่มีผู้ชายไซส์ 10.5 ผู้หญิงไซส์ 8.5 เนี่ย
ทิมโฟตัวนี้
สิ
จำได้เพราะว่าใส่อยู่
1,500
1,500โหลุงนี้ไม่น่าซื้อราคาเต็มเลย
10.5 แม้แต่กว่าเราจะขายไงใช่ไหม
นะ
โอลิมปัส
โอ้โหนี่
5ก็มีของผู้หญิงยังเหลือนะครับโอลิมปัส5ผู้ชายไปหมดแล้ว
โอ้โหอย่างสวยอือหือ
มันคือรองเท้ามือหนึ่งที่เราเอามาขายราคานี้
นะ นะได้ราคาดีเชียว
นอด้าอันนี้ครับเราเห็นเลยป้ายมาเริ่มเราขาย 6,900 นอด้าปกติราคาจะอยู่ที่ราคา 9,950 กับ
โอเค 6,900 จากราคา 9,000 โอ้โห
9,550
อันนี้ไม่มีตำหนิใช่ไหม
ต้องมี ไม่มีตำหนิทุกคนต้องถามได้เลยทำไมถึงขาย 6,900 เรื่องของเรื่องคือสีเนี้ย
แต่อยากเอามาลด
มันเหลือแค่2คู่เนี้ย
เอาจริงดิเหลือสองโอ้ยสีสวยด้วยเราไม่เคยเห็นเลย
ใช่ เหลือแค่ 2คู่เนี้ย ก็เหลือแค่2ไซส์ไซส์เล็ก
เอ้ ยโอ้ก็คือ
ๆก็เลยอ่ะขายไปเลยแล้วกัน
ยอมไปเลยเห็นนะ
ใช่
ใครจะโชคดีครับ
ใช่
สองคู่นี้
อย่างสีเนี้ยเหลือคู่เดียว
เหลือคู่เดียว
อย่างสีนี้ที่หลายๆคนลองมาถามหาเพราะว่าสีปัจจุบันที่ขายมันจะเป็นพื้นสีอมเหลือง
นะ ก็
เนี้ยก็เหลือแค่3คู่เนี้ย
โอ้แค่นี้
ใช่ครับ
ก็คือเอามาวางโชว์เลยเท่านี้ใครตรงไซส์
เท่านี้เลย
หยิบไปจ่ายในราคา
พี่ตังดูได้เมื่อเช้า
6,900
มันมี20คู่เนี่ยมันหายไปแล้ว
<laughs> ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
มันหายไปไหนวะ
ไวมาก
ราคาถือว่าราคาดีมาก
ไวมาก
เพราะเราไม่มีทางลดเหลือราคาเท่านี้แน่ๆแล้วก็พวกถุงเท้า
ใช่ใช่
CEP ครับลด 60%
CP 60% ถุงเท้าที่ใส่ได้เลย
ใหม่นะของใหม่ ใช่ใช่
ไม่ต้องซักก่อนเพราะเขาซักมาให้แล้วเขาใส่อะไรนะ น้ำยาปรับผ้านุ่มให้เรียบร้อยแล้ว
เอ๊ะ ใช่เหรอ
ใช่ใช่รู้สึกนะเขาบอกเคยเหมือน
อ๋อเหรอ
เคยอ่านเจอก็คือใส่ได้เลยหอม
ก็ CEP ก็น่าจะเป็นแบรนด์ต้นตำรับแบรนด์หนึ่งที่ยุคหนึ่งที่เขาฮิตใส่ถุงเท้ายาวๆจำได้ปะ
สบายใจ อืมอืมใช่ใช่
เนี่ยแหละ
อืม
ที่เป็น compression ดีๆเลย
อ่า
ครับ
อืม
ก็เอามาลดเลย 60%
นี่ 60%
ซึ่งคู่หนึ่งเนี่ยราคาอยู่ที่890
อ่า
บาท สมมติ 890 บาทเดี๋ยวกดเครื่องคิดเลขให้
โอ้โห ก็เหลือเท่าไหร่300
เหลือ356 บาท
356 บาทคุ้มยังไงก็คุ้ม
โอ้ ถูกมากถูกมาก
นะ โอ้โห มาวันเดียวต้องเอาให้ครบทุกอย่าง
นี่ก็ร่อยหรอเอางี้ถามว่าทำไมถึงร่อยหรอนี่พี่ดูฝั่งนี้ครับ
<laughs> ฝั่งนี้ตอนแรกเต็มตอนเช้าเต็ม
ตอนแรกมันเต็มครับ เราก็ค่อยๆโยกเข้าไปใส่
แล้วก็ยัง <laughs> จะได้แบบเอาให้มันโล่งที่สุด
เอาโล่งที่สุด
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยววัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์คนต้องเยอะ
เมื่อเช้าคนเยอะ
ใช่ใช่ใช่
คิดว่าวันเสาร์อาทิตย์คนเยอะครับเพราะว่าอย่าง2 ปีที่แล้วที่ทำอ่ะวันเสาร์อาทิตย์คนเยอะมาก
อืม อืมนี่ยังจัดร้านกันอยู่เลยนะฮะเนี่ยยัง
ทยอยทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆแล้วไอ้พวกสินค้าที่ลดราคาเดี๋ยวก็ทยอยลงมาเพิ่ม
ทำไปเรื่อยๆนะฮะ อ๋ มาอีก
ไม่
นะก็เติมไปเรื่อยๆ โอ้โห สุด
อ๋อแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีไฮไลท์วันเสาร์อาทิตย์ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้เนาะวันศุกร์
<laughs> วันศุกร์
เสาร์อาทิตย์ว่าจะมาหรือสนใจคือเรามีนาฬิกาที่เป็นตัว demo ที่เราเอาไว้ทำกิจกรรม และประกันยังเหลืออีก1 ปี เราลด 20%
โอ้โห
ใช่จะเป็นรุ่น Apex 2 Apex 2 Pro ซึ่งน่าจะเอามาขายวันเสาร์วันอาทิตย์
วันเสาร์วันอาทิตย์เอามายั่ว
ใช่
<laughs> เอามายั่ว
บอกเลยราคาดีมากเพราะว่านาฬิกามันลดราคาไม่ได้อันนี้เราลด 20% แล้วประกันเหลือ
ใช่ใช่ใช่
แล้วประกันศูนย์ก็คือถ้าสมมติเอาไปใช้ภายใน1 ปีมีปัญหาอะไรก็เปลี่ยนเครื่อง
demo ก็ใช้ไม่กี่ครั้งเนาะก็แบบแตะๆใส่โปรโมทใส่ทดลอง
ไม่กี่ครั้งครับไม่กี่ครั้ง ใช้คำว่าใช้ไม่เยอะจริงๆเพราะว่าเป็นตัวที่แบบเอามาเปิด test นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ใช่นาฬิกาที่
ใช่
test ใน shop เรามาทำสำหรับกิจกรรมมาทดสอบวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อย่างคุ้มอย่างคุ้มโอ้โห
ประมาณนี้ประมาณนี้
มาดู Knockaround Knockaround ลดไหม
เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์จะมีโปรให้จับมือกับเพื่อนๆมาซื้อ3แถม1
จริงดิ
ใช่ใช่
โอ้ยเราต้องมาแล้วหาเพื่อนเพื่อนๆครับ
ใช่ 3แถม 1
<laughs> มาเลยครับซื้อ3แถม1
ใช่
ซื้อ3แถม 1 อ๋อมีเป็นช่วงเวลาเดี๋ยวผมขอแถม1ครับเพื่อนๆซื้อ3แล้วกัน
แต่ว่าจะมีเป็นช่วงเวลานะ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
นี่เรามาดูสินค้า demo นะ demo ก็คือสินค้าที่เอาไปทำกิจกรรมโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยไปทดลองใส่ หรือว่าเอาไปถ่ายแบบอะไรแบบนี้นะใส่มันแป๊บหนึ่งใช้งานไม่เท่าไหร่เนี่ยดูพื้น เห็นไหมดูพื้นเนี่ยเขายังไม่ได้ใช้งานเท่าไหร่เองเปื้อนนิดเดียวเองนะฮะก็เอามาลดราคาแล้วนะครับก็มีอะไรมั่งเอ่ยอันนี้เป็น Vanish Tempo นะ เหลือ 1,800 นะฮะ 1,800 ไซส์7ของผู้หญิงนะใครอยากได้ Vanish Tempo รองเท้าสำหรับไว้ทำความเร็วนะ นี่อันนี้เป็น Rivera 3 Rivera 3เอาทุกๆอย่าง 1,800 หมดเลย ตรงนี้เป็น Rivera 3 นะครับก็มีไซส์อะไรบ้างไซส์ผู้ชาย 8.5 ผู้ชาย 8 ผู้ชาย 9.5 ผู้ชาย 11 11.5 แล้วก็ 12 นะอันนี้ของผู้ชายนะ Rivera 3 นะครับ นะ แล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็เป็น Vanish Tempo เหมือนกันราคา 1,800 เหมือนกันของผู้ชาย นะมีของผู้หญิงค้ากันไปนะครับตรงนี้นะ แล้วก็มีเทรลนะมงบลัง โอ้ตัวนี้ใช้งานน่าจะระดับหนึ่งละ นะ 1,800 เหมือนกันนะกองนี้ 1,800 demo ส่วนตรงนี้นะครับเป็น accessory ต่างๆนะครับของ UltimateDirection นะมาดูตรงนี้ นะก็จะเป็นนี่เอ้ยนี่ เป็นกระป๋องน้ำอ่ะ น่ารักน่ารักเดี๋ยวลองใส่ดูนะ ก็คือประมาณหนึ่งกำมือของเราเนี่ยน้ำ ก็ใส่น้ำได้ไม่กี่ร้อยซีซีนะแล้วก็มีกระเป๋าไว้เก็บพวกบัตรประจำตัวประชาชนใส่เงินอะไรแบบนี้นะ ราคา200 บาทนะ แล้วก็ฝั่งนี้ ก็น่าจะเหมือนกันนะอันนี้จะเป็น มีกระป๋องน้ำด้วยแล้วก็น่าจะเป็น belt นะ เป็น belt หรือเปล่าเดี๋ยวดูนิดนึง นะเป็นกระเป๋านะ ก็โอเคนะราคา300นะฮะมีสี หลายๆสีด้วยสีนี้ของผู้หญิงนี่น่าจะสวยเลยนะเนี่ย นะ โอ้มี200 300ทั้งนั้นเลย อันนี้แบบอันใหญ่ขึ้นมาหน่อยเก็บมือถือได้ด้วย โอ้โหอันนี้200 บาทครับ200 บาท มาตรงนี้ต่อ300เอ๊ะราคาไม่มันคละกันนะ อ๋อมันเป็นเบลต์นะกระเป๋าคาดเอว ประมาณแบบนี้แล้วก็มีกระป๋องน้ำให้อันนี้เป็นกระป๋องใหญ่300 บาท รวมถึงอันนี้200 บาท นะอันนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งนะอันนี้แบบถือนะครับก็สามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะ แล้วก็ อันนี้เป็นหมวกครับหมวก แบบนี้475 บาท โอ้ แล้วอันนี้ล่ะขอหยิบออกมาดูนะ นี่เป็นแบบนี้นะ475 บาทนะครับหมวกของ UD นะครับจาก950 บาท โอ้มีให้เลือกเยอะแยะเลย รวมถึงอันนี้ราคาแพงสุดในกระบะนี้แล้ว เป็นเบลต์เหมือนกันนะครับ510 บาทนะ เอ๊ะประมาณนี้ ว้า สุดๆกล่องนี้ ราคาดีครับราคา แบงค์ม่วงเพิ่มเงินอีกนิดนึง <laughs> ส่วนตรงนี้ไม่ลดราคานะครับก็ใครอยากได้นะครับก็มาซื้อ <laughs> ซื้อราคาเต็มไปก่อนนะจริงๆก็เป็นราคาทั่วไปนะอย่าง คู่นี้อันนี้ก็ไม่แพงนะ Forward Experience เนี่ยราคาเท่าไหร่ไม่ถึง 5,000 นะนี่วันนี้ผมก็ใส่มานี่ ไหนลองเทียบดูสิ <laughs> อันนี้ใหม่นะอันนี้ใช้งานเกิน200 โลแล้วนะครับโอ้ ราคาเท่าไหร่ มาดูกันนะครับอยู่ตรงไหนเอ่ยอ๋ออันนี้เขาก็จะมีราคาปกตินะครับแล้วก็ราคาปัจจุบันที่ลดให้นะ แล้วก็มีโปรนะต่างๆก็เราสามารถมาดูตรงนี้ได้เลย นะครับ โอ้โห นี่ตรงนี้ฝั่งนี้ Altra ทั้งหมดเลยนะครับ ดูนะตอนนี้ พนักงานยังมาจัดร้านกันอยู่นะฮะแต่ของไปหมดแล้วนะฮะ <laughs> ของไปหมดแล้ว นะเพิ่งมีเวลามาจัดร้านกันนะฮะ เพื่อต้อนรับเพื่อนๆในวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ <laughs> อะไรเนี้ยอันนี้มาอีกแล้ว <laughs> พี่เขามาอีกรอบหนึ่งลองคิดดูราคาดีแค่ไหนนะ กลับบ้านไปแล้วยังมาแวะอีกรอบหนึ่ง <laughs> ดังนั้นตรงนี้ป้ายยาได้ง่ายนะก็เดี๋ยวเราดูร้านทั่วๆเลยแล้วกันเนาะ วันนี้เป็นไงครับคุณนนท์ซื้อของให้
นะครับลูกค้า
นี่ให้ลูกค้า
คุณลูกค้าเชิญจับ
<laughs> ลูกค้ากิตติมศักดิ์
อันนี้ก็คือลูกค้าที่เปิดบิลนะครับ
นะ
ก็จะมีสิทธิ์ในการจับฉลาก่เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากทางร้าน
นี นี่ ได้รางวัลใหญ่เป็นอะไรเอ่ย
เป็นรางวัลธีมสงกรานต์
ทีมสงกรานต์นะฮะได้น้ำอบ1ขวด
อันนี้ของ ชุด
เทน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 
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
อ๋อชุดรดน้ำดำหัว
นี่
ชุดรดน้ำ
คุณพ่อเหรอ
อะไรเอ่ย
ดำหัวผู้ใหญ่
นี่ไงว่าแล้วเชียว
นี่
นี่ <laughs> อย่างที่เราเดาไว้เลยนะ
จีนโอจีนจัด
อย่างที่เราเดาไว้นะครับ ก็มันจะมีนะแบบนี้ใครมาซื้อีต้องเท่าไหร่
ก็ ม ก็ก่อนสงกรานต์ไงก่อนสงกรานต์
ต้องเท่าไหร่เอ่ยซื้อ
ไม่ทุกยอดบิล
ถูกยอดบิน
อ๋อทุกยอดบิลก็คือขอให้มาซื้อ
เอางี้ทุกยอดบิลขอแค่คุณเปิดบิลปุ๊บคุณจะได้เป็ดพะโล้
<laughs> เป็นมันโลนึง
ตีนเป็ดพะโล้ไปดูดเล่นที่บ้านนะครับแล้วก็จะได้มีสิทธิ์ในการจับไข่ ซึ่งไข่เนี้ยของเรามาก็จะเป็นแบบพวกปืนฉีดน้ำอันเล็กอะไรอย่างงี้ใช่
นะ
นะ
ไหมครับ
แบบธีมสงกรานต์
ใช่ชุด เขาเรียกอะไรนะชุด
ใช่ต้องมีใส่ไม้กล้วยไว้หกอัน
ดินสอพอง
นี่
ไปฉีดน้ำเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
มี ปืนฉีดน้ำ
อันนี้คือเหมือนให้ไปแบบก่อนสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย
ขำๆนะขำๆเป็นธีมนะนี่แบบนี้
ไอ้นี่
อันนี้รางวัลใหญ่
นะรางวัลใหญ่
ไม้กันกล้วยไม่ได้โชว์นะครับ
แล้วก็มีไม้ก้านกล้วย
จริงดิ
ให้จริง
ด้วย
แล้วมันไม่เหี่ยวเหรอ
ๆก็ขึ้นอยู่กับอายุการใช้งานด้วย
ก็ เอาขำๆนะครับขำๆนะครับธีมสงกรานต์ก็แวะกันเข้ามาได้เลยนะครับโอเคตอนนี้ก็5
ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ประมาณนี้
โมงแล้วนะครับร้านปิดเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ใครที่มา ช้อปปิ้งอยู่ก็ยังสามารถซื้อได้นะแต่ถ้าใครที่เข้ามาใหม่นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ปิดประตูละนะปิดประตูละนะผมก็เนียนเป็น พนักงานขายนะครับใส่ชุดพนักงานนะเฮ้ยชุดนี้มีขายนะครับมีทั้งเสื้อกล้ามแล้วก็เป็นเสื้อมีแขนแบบนี้นะนี่เห็นไหมวางแขวนอยู่แบบนี้เลยนะแล้วก็ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับซึ่งทาง RNG Sport เนี่ยเขาก็จะ ปล่อยโปรโมชั่นให้นะในเพจนะครับก็ลองติดตามดูนะครับเพราะว่าไอเทมบางอย่างก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษในช่วงเวลานั้นๆนะครับอย่างของผมเนี่ยผมอยากจะได้หมวกของ Milestone แล้วก็แว่นของ Knockaround นะซึ่งจะต้องมาวันอาทิตย์ครับในช่วงบ่ายนะไม่งั้นเนี่ยถ้าช่วงนี้ก็ยังซื้อในราคาเต็มอยู่ก็ต้องมา รอนะในช่วงเวลาที่เขากำหนดไว้นะครับก็ต้องมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะในวันอาทิตย์นี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ มีเวลาว่างนะครับในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้ยังไม่ได้ไปไหนไม่ได้ลงงานวิ่งอะไรก็แวะมาที่นี่ได้เลยนะครับ RNG Sport นะครับส่วนวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้ามีโปรโมชั่นเด็ดๆนะมีไอเทมเด็ดของแบรนด์ไหนนะครับลดราคาอีกเนี่ยเดี๋ยวผมจะแวะนะครับไปถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่าจะมีไอเทมอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับส่วนในวันนี้ก็คงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจไว้ด้วยนะครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่เจอกันที่เส้นชัยครับสวัสดีครับไปแล้ว